DeHome by เจโฮมพาทุกคนมายังธัญบุรีคลองสามโครงการบ้านฟ้ากรีนพาร์ครังสิตคลองสามนะครับเป็นโครงการบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว พื้นที่ส่วนกลางนี่ถือว่าครบๆเลย ตอนนี้ก็เป็นบริบทช่วงวันหยุดนะครับก็มีหลายๆคนนะครับมาใช้บริการที่สวนสุขภาพนี้นะครับแล้วก็ถัดไปอีกสองซอยนะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับขวัญใจเด็กๆเป็นจุดเติมเต็มให้ทุกสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่หน้าบ้านนะครับ มาครับก็เป็นบ้านแฝดแต่ feel แบบบ้านเดี่ยวนะครับแค่หลังคาเขาติดกันแค่นั้นนะครับก็ บริเวณรอบของตัวบ้านก็สามารถเดินรอบได้เลยนะครับ โรงจอดรถสามารถจอดได้สองจอดนะครับหน้าบ้านกว้างๆเลยนะครับหน้าบ้านก็ยังสามารถจอดรถได้อีกเป็นหลังที่สองนับจากต้นซอยด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็สาย Baby Cat Baby Dog นะครับก็สามารถเอามาเลี้ยงเต็มๆได้สบายๆเลยนะครับ ชุดปั๊มน้ำแทงน้ำจากแบรนด์ดังนะครับจัดให้เรียบร้อยฝั่งนี้นะครับก็สามารถปลูกพวกดอกไม้หรือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวได้นะครับเราไม่ได้เทพื้นปูนให้นะครับก็สามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับด้านข้างของตัวบ้านนะครับก็สามารถเดินทะลุไปยังตัวด้านหลังของตัวบ้านแล้วก็โรงครัวเดี๋ยวเข้ามาในตัวบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นโซนโถงนะครับพวกปลั๊กสวิตช์ต่างๆก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับโคมก็ติดตั้งเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับด้วยความเป็น บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับพวกช่องแสงต่างๆนะครับเขาก็จะมีให้ค่อนข้างครบเลยนะครับเดี๋ยวผมขอวางของก่อนสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ สองจุดเก้าเก้า ล้านนะครับราคาดีต่อใจค่างวดสบายกระเป๋านะครับไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นโซนครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะครับกระเบื้องปูให้ชิดฝ้านะครับแล้วก็ตัวครัวนะครับก็จะเป็น เคาน์เตอร์ครัววางยาวเลยนะฮะ drop step สำหรับวางเตาแก๊สเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีช่องหน้าต่างให้นะครับเผื่อทำกับข้าวมีกลิ่นหรือว่าอยากให้อากาศ flow นะครับก็สามารถเปิดหน้าต่างให้ ลมได้เคลียร์ออกไปเอาละครับก่อนขึ้นชั้นสองนะครับก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็กว้างมากนะครับทำเป็นห้องพวกห้องสตูดิโอห้องตัดคลิปก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจาก ในตัวบ้านออกไปยังตัวหน้าบ้านนะครับ ชั้นสองนะครับ ชั้นสองประกอบไปด้วยสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนโถงเชื่อมระหว่างตัวห้องนอนแต่ละห้องนะครับ ห้องนอนด้านหลัง ห้องนอนห้องที่สามนะครับ ก็ได้สายกว้างพอสมควรเลยนะครับสามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งนะครับ ห้องนอนห้องที่สองก็อยู่ด้านหลังคู่กันกับห้องนอนห้องที่สามนะครับไซส์ก็สามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่ง อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ทุกอย่างนะครับ แยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้เรียบร้อยนะครับ ห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้อง master นะครับ ก็ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ อนาคตจะกั้นเพิ่มก็ได้นะครับ หรือว่า ครอบครัวไหนมี baby นะครับด้วยในห้อง master ได้แบบสบายๆเหลือๆเลยนะครับ หรือว่าครอบครัวไหนเป็นสายโสดนะครับ ก็สามารถทำเป็น ห้องทำงานเพิ่มเติมได้นะครับ หาโซฟาสักชุดหนึ่งนะครับ วางตรงนี้ก็ยังเหลือๆนะครับ ระเบียงสามารถออกไปใช้งานได้จริงนะครับ ก็ทีมงานก็ได้ติดตั้งบล็อกพรางสายตาให้เรียบร้อยนะครับ หลังนี้นะครับเจโฮมก็ขอรายได้ สามหมื่น บาทนะครับ ค่างวดไม่ถึง หมื่น กับบ้านโครงการคุณภาพทำเลเยี่ยมเยี่ยม ราคา จับต้องได้ ชอบคอนเทนต์รีโนเวทบ้าน กดไลค์ Subscribe แชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ